เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 7 มิถุนายน 2568 สวัสดีครับ วิถีชีวิตทางเศรษฐกิจของเราในยุคปัจจุบัน เปรียบเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมเศรษฐี หรือที่ฝรั่งเรียกว่าเกม Monopoly ไอ้คำว่า Monopoly เนี่ย จริงๆในภาษาไทยเราแปลว่า การผูกขาดแบบเบ็ดเสร็จ รวมศูนย์ รวมอำนาจ รวมผลประโยชน์เข้ามาทุกอย่างผูกขาดอยู่ที่หนึ่งเดียวเลย เราดำเนินวิถีชีวิตในระบอบเศรษฐกิจแบบเล่นเกม Monopoly เนี่ยมานานนานแล้วครับ นานจนกระทั่งเราคุ้นชินกับระบบนี้ ช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกสักนิดหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเริ่มเล่นกันต่อในกระดานต่อไป เราได้อะไรจากการเล่นเกมนี้ เขามุ่งเน้นในเรื่องของรายได้เป็นหลักเลยนะครับ เราก็มาดูที่รายได้เลยครับ มันจะมีพวกงานวิจัยหรือการศึกษาต่างๆนะครับ เขาจะบอกว่า รายได้ 100% นี้คนกี่เปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่ คนกี่เปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่ มีจริงๆนะครับ มีการศึกษาแบบนี้จริงๆ ซึ่งก็มีประโยชน์พอสมควรนะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาดูนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ยบางทีผมก็เคยดูตัวเลขเหล่านั้นนะครับ เริ่มคิดว่า เอ๊ะ เขาไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนนะ หลังจากนั้นผมก็เริ่มสังเกตปรากฏการณ์บางอย่าง และผมคิดว่าเราพอจะที่มาที่ไปของตัวเลขค่อนข้างจะวุ่นวายซับซ้อนนะครับ ขอสรุปแบบง่ายๆว่าผมรวบยอดสรุปแบบง่ายๆเอา อยากเริ่มต้นว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยก็ในแต่ละปีเราก็จะมีรายได้ของพวกเรา เรียกว่ารายได้รวมเนี่ยจะมีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ เราไปหาตัวเลขพวกนี้ได้ ผมสมมุติว่ารายได้ต่อปีของพวกเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มเนี่ยคือ 100 บาท ที่ภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่าเป็น 100% เนี่ยนะครับ คือจำนวนเต็มรายได้ทั้งหมดเนี่ยเรานับเป็น 100% เต็ม นี่รายได้ทั้งหมดของเราต่อปีนะครับ 100 บาทเนี่ยประชากรทั้ง 100% ของประเทศไทย จะต้องเอามาแบ่งกัน เพราะมันเป็นรายได้รวมนะครับ มันไม่สามารถไปเอาจากไหนมาแบ่งกันได้แล้วนะครับ คือเท่านี้ ในแต่ละปีเราทำได้100บาท สำหรับประชากร 100% เต็ม นี่เป็นลักษณะของตัวเลขนะครับ ตัวเลขง่ายๆ เมื่อจะแบ่งให้มันง่ายขึ้น เราก็เอา100บาทนี้มาแตกเป็นแบงค์ย่อย เป็นแบงค์20 2 4 6 8 10 เดี๋ยวเราจะได้แบ่งกันได้ง่ายขึ้น นี่ยังคงเป็น100เช่นเดียวกัน 100% เต็ม แตกให้มันย่อยลงมา แบบนี้นะครับ ประเทศไทยของเรานี้ มีการลงทุนจากต่างชาติค่อนข้างสูงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ตัวเลขที่แท้จริงกับพวกเราได้หรือเปล่า และ การลงทุนจากต่างชาตินี้นะครับ ถ้าเขาเข้ามาลงทุนแล้ว เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกลับไปเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาลงทุนหรอกครับ เขาจะต้องได้ประโยชน์กลับไปแน่นอน ตัวเลขแบบนี้ มันจะออกมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ ผมเคยได้ยินกรณีประเภท ต่างชาติเข้ามาลงทุนแล้วก็มีการปั้นตัวเลขในทางเศรษฐกิจ ให้เป็นทำนองที่เขาขาดทุนย่อยยับป่นปี้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้หลบเลี่ยงเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ แต่เขาก็ยังตั้งโรงงานตั้งฐานการผลิต ตั้งฐาน ทำงานของเขาอยู่ในบ้านเมืองของเราเนี่ย เป็นปรากฏการณ์แปลกๆนะครับ เคยเกิดขึ้น ปัจจุบันเราก็ยังคงมีการลงทุนจากต่างชาติเข้ามา และเรามีการส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติให้เข้ามาลงทุนด้วย มีปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ในจำนวนเงิน 100 บาท 100% เนี่ย เราแตกย่อยมาแล้วเนี่ย 100% เนี่ยนะครับ มันจะมีจำนวนหนึ่งซึ่ง การลงทุนจากต่างชาติเนี่ย เขาเอากลับไปที่ต้นทางของเขา นี่คือที่ในเมืองไทยของเราทำได้ในแต่ละปีนะครับ 100% เต็มเนี่ย ผมมองด้วย ความปรารถนาดีอย่างสูงสุดเลยครับว่า เขาคงไม่ได้เอาไปมากมาย บางที่เขามองแบบ โหดร้ายกว่าที่ผมจะมองนี่เยอะนะครับ ผมมองว่าเขาคงเอากลับไปสัก 20% แล้วกันครับ 100 บาทของเราที่เราทำได้เนี่ย ตอนนี้มันเหลือแค่ 80 แล้วนะครับ เรายังไม่ทันมาแบ่งกันอะไรกันเลยนะครับ เราเหลืออยู่แค่ 80 แล้ว เหลือแค่นี้แล้ว ทีนี้วิธีการคิดเลขเนี่ย เขาก็จะเอาไอ้ 80 เนี่ย กลับมาทำให้มันกลายเป็น 100 ใหม่ ตอนนี้ 100 นี้ มีค่าเท่ากับ 80 นี้นะครับ นี่เป็นวิธีการเล่นตลกกับตัวเลข ทำให้มูลค่าค่าต่างๆเนี่ย มันมีการบิดเบี้ยวได้ แล้วเรื่องนี้จะไปหาความจริงจากที่ไหนเนี่ย ผมว่าหายากนะครับ หายาก มีบางคนที่เขาพูดในทำนองที่ว่า เงินที่ไหลออกไป จากเมืองไทยเนี่ย มากกว่า 20% แน่นอน 100 ตอนเนี้ย ที่เราจะเอามาแบ่งกันเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่เต็มร้อยนะครับ เราก็สมมุติว่า เรามาเริ่มกันที่ 100 นี้เหมือนเดิม มันกลายเป็น 100 อีกแล้วนะครับ ที่เราจะเอามาแบ่งกัน กับผู้คนในประเทศของเรา การเล่นเกมทางเศรษฐกิจ เกมเศรษฐี เกม Monopoly เนี่ย เมื่อเล่นกันจริงๆนะครับ เป้าหมายของเกมเนี้ยสมชื่อมันคือเกมเศรษฐี เงินเนี่ยมันจะถูกดึงให้ไหลไปสู่ คนที่จะชนะเกมนี้ ไม่กี่คนหรอกครับ ในการศึกษาของพวกฝรั่งหรือสายวิชาการทั้งหลายเนี่ยบางทีเขาจะมองเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนรวยสูงสุดนะครับ ว่าคนรวยอาจจะมีสัก 5% หรือ 5% ของประชากรที่รวยที่สุด เขาให้ตัวเลขทำนองนี้ ผมรู้สึกว่าตัวเลขนี้อาจจะไม่ค่อยตรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมว่าเราต้องบอกว่าจำนวนนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แต่จะเป็นคนที่รวยที่สุด คนที่ชนะเกมนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ย คนที่เล่นเกมเศรษฐีนี้ชนะเนี่ย คือคนที่เงินแทบจะทั้งหมดของเมืองไทยเนี่ย ไหลไปอยู่ที่มือของเขา ในที่สุดมันไหลไปอยู่ในมือของเขา จะบอกว่าเขาทำอะไรผิดไหม มันก็ไม่เชิงนะครับ มันก็ไม่ใช่อ่ะ คือเรากำลังเล่นเกมนี้ด้วยกันทั้งหมด แล้วการเล่นเกมเนี้ย เมื่อเราเล่นจริงๆแล้วเนี่ย เงินมันจะไหลไปอยู่ในมือของผู้ชนะ มันเป็นปกติของการเล่นเกมนี้ เราอย่าไปสร้างความเกลียดชัง ความแบ่งแยกแบ่งชนชั้นกันกับเรื่องนี้นะครับ ขอให้เข้าใจว่านี่เป็นธรรมชาติของการเล่นเกมนี้ เราพยายามทำความเข้าใจมัน เพื่อจะหาทางตั้งรับกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น แล้วเราจะเดินหน้าต่อไปให้ถึงปี 5,000 เพื่อให้ประเทศไทยเป็นที่ตั้งพระพุทธศาสนาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่เป็นเป้าหมายของผม หลังปี 5,000 ไปแล้วจะเล่นเกมอะไรจะทำอะไรกัน ผมไม่สนใจเลยครับ ผมสนใจแค่ตอนเนี้ยก่อนจะไปถึงปี 5,000 เนี่ย เราจะไปด้วยกันให้ได้นะฮะ งั้นผมก็จะให้ เงินที่ไหลไปสู่คนที่ชนะเกมนี้ในปัจจุบันเนี่ย เอาไปสัก 50% 100 บาทงั้นเราก็ แตกมาเป็นเหรียญ10 2เหรียญเนี่ยนะครับ50 20 50เหลืออยู่50นี่คือเงิน ทั้งหมด ที่เหลืออยู่ที่เราจะมาแบ่งกัน กับคนในประเทศที่ เล่นเกมนี้แล้วไม่ชนะ ไม่ได้เป็นผู้ชนะ นี่เป็นการแบ่งที่ค่อนข้างใจดีแล้วนะครับ 50% นะ ใน 50% นี้ บังเอิญประเทศไทยของเราเนี่ย เป็นบ้านเมืองซึ่ง ต้องยอมรับว่ามีการคอร์รัปชัน สูงมากสูงจริงๆสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ผมเอาคำนี้พูดได้แบบนี้มาจากไหน มาจากล่าสุดที่เราเห็นนะครับปรากฏการณ์ ตึกสตง.ถล่มแล้วมีข้อมูลหลายอย่างมันออกมา สู่สาธารณะ ผมไม่ได้ปั้นแต่งเรื่องขึ้นมาเอง ตึกที่ถล่มลงไปนั้น 2,000 กว่าล้านนั่นน่ะคือ หายไปเลยนะครับมันหายไปเลยนะฮะ และยังไม่มีคนผิดเลยนะครับ และเราเห็นว่าข้าวของเครื่องใช้ที่เขาซื้อน่ะ มันแพงกว่าท้องตลาด10เท่า10เท่านะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเห็นข่าวนักข่าวเริ่มไปทำข่าวให้เห็นบ้างว่า มีสถานที่หลายแห่งซึ่งเขาสร้างแล้วเขาทิ้งไว้เลยทิ้งเฉยๆเลยนะครับ ในการเล่นเกมเนี่ยเราต้องมีกฎกติกาของการเล่นเกม เหมือนการเล่นกีฬาก็มีกฎกติกาของมัน ถ้ามีใคร ลงไปเล่นแล้วไม่เล่นตามกฎกติกาเนี่ย มันไม่สนุก มันทำให้เกมวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างภาพง่ายๆว่าเหมือนเราเล่นฟุตบอล แล้วก็มีผู้เล่นบางคนเนี่ยตุกติกอ่ะ ลงไปในสนาม แล้วก็คว้าลูกบอลขึ้นมากอดไว้ นี่เล่นอย่างกับเล่นบาสแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งแหลกเลยครับ ใครเข้ามาใกล้นี่ชนเลยครับเหมือนเล่นรักบี้เลยอะ แล้วก็เข้าไปเตะเข้าประตู ผสมมั่วไปหมด แล้ว กรรมการที่ควรจะเป่าฟาวล์น่ะ ไม่เป่าอ่ะ ไม่ยอมเป่าฟาวล์นะครับ เกมนี้มันเล่นกันได้ยังไงอ่ะ ไม่มีทางอ่ะเกมนี้ไม่สนุกอ่ะเล่นไม่ได้หรอก เห็นภาพอยู่ชัดเจน แต่ประเทศไทยของเรานี้ ปล่อยให้การเล่นตุกติกเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ เพราะว่ามันเอื้อประโยชน์อะไรบางอย่าง เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะแปลกจริงๆนะครับ ผมพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า ตอนนี้เรามี เรามีเหลืออยู่ 50 เนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องแบ่งกันในหมู่ประชากรเกือบจะ 100% 50 เราให้คนที่เล่นเกมนี้ชนะไปแล้ว ซึ่งผมเข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ยมีไม่ถึง 1% นะครับที่ได้ 50 บาทเนี่ยไป ไม่ถึง 1% ฮะ ผมไม่อยากไปคิดตัวเลข แล้วก็ไม่อยากให้เราไปแบ่งแยกคนรวยคนจนจริงๆนะครับ คนไทยเราเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ตั้งแต่คนรวยสุดยันคนจนสุด ผมอยากให้เราเข้าใจธรรมชาติของมันมากกว่า การเล่นตุกติกโดยการคอร์รัปชันของเมืองไทยเนี่ย คือมันเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ ผมประเมินว่าเอาเหรียญ10 บาทเนี่ยนะครับ แตกเป็นเหรียญ5 บาท 2 เหรียญเอาไว้แบบนี้ เราเสียเงินไปกับระบบคอร์รัปชันเนี่ยประมาณ 5 บาท 5% ของเงินที่เราจะต้องเอามาแบ่งกันทั้งประเทศนะครับ หายไปเลย 5 บาทนะครับ หายไปเลย หายไปกับการคอร์รัปชัน แล้วคอร์รัปชันนี้ใครได้ประโยชน์ ผมตีตัวเลขว่าสมมุติเลยนะครับ ให้ตัวเลขสูงมากด้วยนะฮะ ประมาณสัก 2,000 คนต่อ 1 จังหวัด ลองไปคิดตัวเลขเอานะครับ ยังไม่ถึง 1% ของประชากรเลยนะฮะ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงจริงๆ เราแบ่งเงินไปแล้วนะครับ 50 เป็นของคนที่ชนะเกมนี้ 5 บาทนี้เป็นของคนที่คอร์รัปชัน แล้วเมืองไทยเนี่ยยังมีปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่ง คือการพนัน ธุรกิจผิดกฎหมาย ยาเสพติด ทุกครั้งที่มีการเข้าไปลุยกับแล้วเจอบัญชีม้าเจอเส้นสายการเงินเนี่ย จะพบว่ามูลค่ามันมหาศาล ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วยังไงยังไงก็ปราบไม่หมด แล้วไอ้เรื่องผิดกฎหมายที่มันทำเงินมากมายเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยครับ ให้มันอยู่ที่ประมาณ 5 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเงิน 100 บาทที่เรามีเนี่ยมันไปแล้วนะครับ 60 บาท 60 บาทนี้ไปกับคนที่ชนะเกมเอาไป 50 แล้วก็คอร์รัปชันเอาไปอีก 5 บาท แล้วก็พวกนอกกฎหมายทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาไปอีก 5 บาท รวมแล้ว 60 บาท เรายังเหลือเงินอีก 40 บาทที่จะต้องเอามาแบ่งกันสำหรับประชากรเกือบ 100% เต็มของประเทศไทย คนที่ชนะเกมมีไม่ถึง 1% นะครับ และคอร์รัปชันนี้ อย่างที่ผมตีตัวเลขนะฮะ ต่อให้เป็น 2,000 คนต่อ 1 จังหวัดเนี่ย ก็ยังไม่ถึง 1% ของประชากรเช่นเดียวกัน ตอนนี้ในเมืองไทยของเราเนี่ยประชากรไม่ถึง 1% ได้รับรายได้ เอาไปแล้วเนี่ย 60% เหลืออยู่ 40 บาทที่จะต้องเอามาแบ่งกัน ในหมู่คน เกือบเกือบ 100% ถ้าเราเห็นภาพนี้ เราอาจจะเริ่มพอจะเข้าใจแล้วว่า ทำไมชีวิตปัจจุบันเนี่ย มันเหนื่อยมันหนัก เพราะว่าการเล่นเกมเศรษฐีเนี่ย คนที่จะชนะเกมเนี่ยมันมีน้อยน้อยมากด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการเล่นเกมนี้ แล้ว เรามีคนที่เล่นตุกติกจริงๆอ่ะ มันเล่นยากอยู่แล้วนะครับ ดูเหมือนมันง่ายเนี่ย จริงๆมันยากนะ มันยิ่งยากหนักเข้าไปใหญ่ วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ